ชื่นมื่น งานแต่งคู่รักมาราธอน จัดริมทะเล นุ่น วรนุช อวยพรน้ำตาท่วม ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดง สำหรับคู่รักมาราธอน เจี๊ยบ ชมพูนุช กับปูไข่ พงศ์สิรี อดีตนักกีฬาขี่ม้าและนักแสดงสุดหล่อ หลังจากรักมั่นคงมากกว่า 11 ปี โดยก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานในวันครบรอบ 11 ปี เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมของปีที่ผ่านมา จากนั้นทั้งคู่ก็ได้มีภาพพรีเวดดิ้งสุดน่ารักออกมาให้ได้เห็น และล่าสุดปูไข่กับเจี๊ยบก็ได้จัดงานแต่งงานกันอย่างเรียบง่ายณริมทะเล เป็นงานปาร์ตี้เล็กๆที่อบอุ่นมาก ห้อมล้อมไปด้วยเพื่อนรักคนสนิทที่คบกันมานานอาทิเช่น นุ่น วรนุช เจี๊ยบ โสภิตนภา จอย ชลธิชา และเพื่อนๆนอกวงการ ทำให้เห็นถึงมิตรภาพของความเป็นเพื่อน อีกทั้งงานนี้ นุ่น วรนุชยังได้ลุกขึ้นอวยพรคู่บ่าวสาวป้ายแดงสุดซึ้ง จนทำเอาทั้ง3คน รวมถึงเจ้าบ่าวเจ้าสาว น้ำตาท่วมกันเลยทีเดียว ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงด้วยค่ะ ขอให้ทั้งคู่มีแต่ความสุขนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ